ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอ่าพี่น้องชาวงัวกันทุกคนนะครับเนาะ อ่ามื้อนี้เป็นเช้าวันที่ยี่สิบ ยี่สิบแปดเนาะครับเนาะ เช้าวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ท้องฟ้าก็ครึมๆแหน่ อ่าทางช่องสีนิล ชาแนล เฮาก็สิพามาเบิ่งงัวงามๆครับ อ่า อ่า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่ได้เอางัวออกคอก สีนิล ชาแนล ก็เลยพามาเบิ่งงัวในคอกของสีนิล ชาแนล เองเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางของพี่น้อง ที่มักงัว มีใจมักงัวเหมือนกันกับ ทางแอดมินช่องนี้เนาะครับเนาะ ทางแอดมินก็ชอบ ชอบในการพัฒนางัวเนาะครับก็เริ่มกำลังเริ่มคือกันกำลังเริ่มคือกันเลยสร้างช่องนี้ขึ้นมาเพื่อศึกษาเพื่อเพื่อ อ่า เพื่อศึกษาในการ พัฒนางัวเนาะครับเนาะ ต้น อ่าต้นนี้นะครับเนาะก็เป็นลูกอ่าของ พ่อพันธุ์ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเนาะเป็นตัวเมียเนาะครับเนาะ อาจจะบ่ค่อยชัดแน่เนาะครับเนาะ อ่ามือใหม่กำลังหัดหัดหัดทำช่อง ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งทางข้างเนาะครับนี่ การจ่ายลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง สาวน้อยน้องเจนนี่นะครับ น้องน้องเจนนี่ครับ อ่าวัยเก้าเดือน ครับผม เก้าเดือน ลักษณะลักษณะของที่เขาจ่ายลูกนะครับเนาะ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ แข้งขาใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่แข้งขาคอขาดีครับ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวเมียนะครับนี่ตะนอกอ่า ดูแผ่นหลังครับแผ่นหลังตัวนี้คือลูก ลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับแม่เขาธรรมดานะครับแม่เขาเป็น แม่บ้านๆธรรมดา ครับ หิวเหยื่อหิวเหยื่อ อาจสิบ่ชัดเลยนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ลักษณะย่นย่นครับย่นย่น ลักษณะของการจ่ายลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ครับอายุเก้าเดือน อายุกำลังเข้าเก้าเดือน ครับ เค เอฟ สามหนึ่ง น้องเจนนี่ครับฝากติดตามน้ำแน่ได้ครับเด้อ หางสุดดีเนาะครับเนาะหางสุดข้อขา การยืนของเขาคอขวาคอขาดีเลยครับถึงขาหน้าขาหลัง ครับ ทางแอดมินก็สิพยายามให้เห็นให้ในหลายๆหลายๆมุมเนาะครับเนาะเพราะว่าเขาเขาสิบ่ค่อย ยืนนิ่งปานใดแอดมินบ่ได้ผูกไว้ ครับผม อ่า แล้วก็อีกหนึ่งผลงานครับเป็นลูกของ อ่าจอห์นนี่ศูนย์สามเจ็ดครับ อ่าของ ที เจ เก้า ฟาร์ม ครับผมเป็นตัวเมียเหมือนกันครับ สาวน้อยวัยสี่เดือนกว่า ก็ให้ลูกชัดเจนดีคือกันครับตัวนี้ลักษณะเออ ยืนเฉิดดีเนาะครับเนาะ ยืนเฉิดดี ครับวัยสี่เดือนกว่า ตัวนี้ก็จากแม่บ้านๆเหมือนกันนะครับแม่บ้านๆเหมือนกัน ครับ กลับมาต่อกันครับพอดีเมื่อกี้มี รถ วิ่งผ่านเนาะครับเนาะ อันนี้คือแม่ของของของตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่คือเป็นแม่ของตัวนี้นะครับแม่ก็ธรรมดาเลยครับใส่พ่อพันธุ์ ศูนย์สามเจ็ดเจ้าจอนนี่นะครับ จากทีเจกาฟาร์มรัตนบุรีสุรินทร์นะครับ ดูนะครับการจ่ายลูกก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ การจ่ายลูกของเขา อ่า จอนนี่นี่บ่แน่ใจนะครับว่าอ่าน่าจะเป็นลูกชะลูกชายของ วินเชสเตอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นน้องงามตานะครับฝากติดตามนะครับน้องงามตา อายุสี่เดือน สี่เดือนกว่าครับ อ่า ครับผม มื้อนี้ก็อ่า ฝนตกเนาะครับบ่ยังบ่ทันได้เอางัวออกคอกครับทางแอดมินยังบ่ทันเอางัวออกคอก ครับพอดีมีรถขายของเดี๋ยวอ่าขอหยุดไว้เดี๋ยวเราจะมาถ่ายทำต่อนะครับ ครับผมครับมาต่อกันครับพอดีมีรถอ่าพุ่มพวงแล่นผ่านเนาะเสียงสิดังจักหน่อยก็เลย อย่าหยุด อ่าวิดีโอไว้ ตัวนี้เนาะครับเนาะมามาเบิ่งอีก อีกตัวหนึ่งครับของเป็นลูกสาวของ เค เอฟ หกแปด ครับอ่า วัยสิบห้าเดือน สิบห้าเดือนนะครับโอ้อาจสิสะท้อนแสงแหน่เนาะครับเนาะ ตัวนี้เขาสิลำโอ้เขาจะลึกจะได้ลึกครับ ได้ลึกดี อาจสิบ่ค่อยชัดแน่เนาะครับเนาะ ครับผม เออ ขาดน้ำเลี้ยงเนาะครับเนาะ อ่าช่วงนี้ก็หาหญ้ายากแน่ เออทางแอดมินทางทางสีนิล ชาแนลนี่กำลัง ไถสิปลูกหญ้าแพงโกลาเนาะครับเนาะ แต่ก็เออก็บ่ถือว่าจ่อยเนาะครับเนาะเออบ่ถือว่าจ่อยก็ยังเออ แต่ตอนกลางวันก็สิปล่อยเดินแปลงแปลงหญ้าครับพื้นที่หกไร่ ครับตัวนี้ลูก เค เอฟ หกแปด สิบห้า เดือนสาวน้อย สิบห้า เดือน เดี๋ยวเราจะมาดูกัน อีก อีกหนึ่งนะครับ ทางทางฟาร์มเราทางฟาร์มเฮาเนี่ยสิเน้นเป็นเอาวัวเน้นผสม ใส่พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะครับเน้นพัฒนาวัวนะครับนี่ ตัวนี้เป็นลูกสาวของสติงเล่นะครับ สติงเล่สองศูนย์หนึ่งครับผม เป็นลูกสาวสติงเล่สถานะตอนนี้นะครับผสมกับ น้ำเชื้อเจ้าการเมืองนะครับผ่านรอบไปหนึ่งรอบแล้วผ่านไปหนึ่งรอบแล้วครับเรามาลุ้นกันอีกรอบที่สองนะครับ อ่าตัวนี้ทาง ทางฟาร์มเห็นว่าเพิ่นอยากอยาก บ่ค่อยลึกปานใดก็เลย เลยลอง จับใส่กับน้ำเชื้อเจ้าการเมืองนะครับนะผลสิออกเป็นจั่งใดเราเฮาก็มาติดตามกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้สติงเลย์ ลูกเป็นลูกสาวสติงเลย์สองศูนย์หนึ่งนะครับ สูงกับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ เติมลึก เอาเจ้าน้ำเชื้อเจ้าการเมืองมาเติมใส่เพื่อเพิ่มลึกจักหน่อย ครับ อ่าก็รออ่ารอรอบสองครับรอรอบสองวันที่สิบ สิมาเนี่ยมันสิถึงนี่เนาะครับเนาะ ครับผม ตัวนี้แม่ของเขาครับแม่ของ ที่ยืนคู่กันนี่เป็นแม่ของของตัวนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นแม่สถานะตอนนี้ก็คือท้องกับเจ้ากัปตันพารวยนะครับ ห้าเดือนท้องกับเจ้ากัปตันพารวย เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ทางช่องเรา สิอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันว่าอ่าแม่ลักษณะจังซี่เพิ่นสิจ่ายลูกลักษณะใด ตัวนี้คือคือแม่ของตัวนี้เนาะครับเนาะนี่ก็คือผลงานของเพิ่น ผลงานของแม่แม่ทองคูณครับตัวนี้แม่ทองคูณชื่อแม่ทองคูณนะครับ ครับผมเป็นแม่ทองคูณ อ่าทองทองสามในท้องนะครับทองทองสามในท้องนะครับตัวแรกของเพิ่นเป็นตัวผู้ครับ อ่า ตัวนี้คือตัวที่สองลูกก็อยากห่างแน่ครับลูกอยากห่างแน่เป็นกระทบเนาะ กระทบก็สิอยากห่างๆแน่ ลูกห่างครับแต่การใจลูกของเพิ่นก็ถือว่า ใส่ได้เลยครับ แม่นี่แม่ทองคูณนี่ ลูกสาวชื่อน้องเพชรนะครับเนาะก็ฝากติดตามนำแน่ด้วยครับเด้อลูกสาวชื่อน้องเพชรนะครับเนาะ อ่าผสมเจ้าการเมืองไป ครับเจ้าการเมืองผ่านไปหนึ่งรอบแล้ว แม่ทองคูณก็ อ่าสถานะท้องกับเจ้ากัปตันพารวยนะครับ อ่า ตัวนี้เรามาติดตามกันว่าเพิ่นสิลูกเพิ่นสิออกมาเป็นในลักษณะไหนเจ้ากัปตันนี่ จังในเบิ่งใน YouTube เพิ่นก็เจ้าเนื้อเนาะครับเนาะเจ้าเนื้อถ่ายใหญ่หน้าอึกกว้าง ครับ อ่าเดี๋ยวมารอติดตามเดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดแอดมินก็สิเอามา <coughs> ให้อัปโหลดให้ พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ติดตามนำ ผู้ที่ชื่นชอบในการพัฒนางัวเนาะครับเนาะ ครับผม ตัวนี้ก็คือวัวในคอกของ แอดมินเอง ครับ นี่คือน้องน้องน้ำพิง อาจจะสะท้อนแสงเนี่ยเนาะครับเนาะ น้ำพิงนี่คือลูกสาว เค เอฟ หกแปด นะครับเนาะ อยากหย่อนแสงเนี่ยจังหนึ่งจังหน่อยเนาะครับเนาะ ตัวนี้สาวสิบห้าเดือน ครับผม สูง ถือว่า โตดี โตดีพออันนี้อยู่ครับ น้องน้ำพิง ครับผม เบิ่งดูเบิ่ง แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพามาเบิ่งงัวท้องนะครับเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เป็นคลิปอ่าคลิปเอ้ยเป็นเป็นวิดีโอ ที่ประมาณ สองสาม แล้วเกี่ยวกับการอ่า ถ่ายทำวัว ต่อไปนี้ทางช่องก็สิมีแต่ อ่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับงัวการพัฒนาวัวการ ลูกงัวของพ่อนั่นพอพอพอดังๆระดับประเทศของเราเนาะครับเนาะ อย่างตัวนี้ก็สถานะท้องแปดเดือนนะครับกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ท้องแปดเดือนกว่าครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อ่าปลายปลายเดือนเมษายนเราก็สิได้ชม ผลงานของเพิ่นแล้ว ก็ฝากติดตาม นำแน่เด้อครับเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ครับผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในการพัฒนางัวครับ อ่าเดี๋ยวถ้าเพิ่นคลอดลูกผมก็สิเอามาลงให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้คือน้องวันทองสถานะท้องกับพ่อ เค เอฟ หกแปด นะครับ อ่าน้องวันทองเนี่ยท้อง ท้องเจ็ดเดือนกว่าครับขอดสีไล่ๆกันเลยนะครับนะ ขอดขอดจะไล่ๆกันเลยกับ สาวน้อยเมื่อกี้ ครับผมนี่แม่วันทองนี่ท้องพ่อ เค เอฟ หกแปด เจ็ดเดือนกว่า วันที่สี่เมษาก็จะเข้าแปดเดือนนะครับ ครับผม เดี๋ยวทางช่องของเฮาก็สิมาอัปโหลดให้เบิ่งเรื่อยๆกันนะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งไปเยี่ยมยมชมคอกเพิ่นที่ มีใจหลักในการพัฒนางัวคือกัน ครับสีนิล ชาแนลนี่ก็สิอัปโหลดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆหลักการว่าแม่จั่งซี้เพิ่นจ่ายลูก เพิ่นให้ลูกแบบใดเราควรเอาพ่อแบบใด มาใส่เนาะครับเนาะ ครับผม มื้อนี้สีนิล ชาแนลก็ขอ อ่าพามาเยี่ยมชมคอกแค่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะแล้วก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้ทางแอดมินได้ทำอ่าได้หา ถ่ายทำงัวให้พ่อแม่พี่น้องได้ชม กันเพราะพอเป็นแนวทางในการพัฒนาวัว ครับผม ผู้ที่มีใจรักในการพัฒนา งัว งัวสวยงาม เนาะครับเนาะ โอเคครับผม มื้อนี้ก็ขออ่า จบการถ่ายทำไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ